มาที่เรื่องของบิ๊กบิ๊กกันบ้างนะครับนี่ด้านหลังผมนะฮะบิ๊กต่อคืนรังบิ๊กโจ๊กรอก่อนเออนะครับ ปกติรังนี่เขาใช้กับอะไร
มีหลายอย่างนกนกก็มี นกก็มีหนูก็มีหนูก็อยู่รังได้
ทำไมใช้คำว่ารังอ่ะ โอ้โห
ใช่ใช่
บ้านเขาหมายถึงบ้าน
ครับ
เออรังก็คือเหมือนบ้านอ่ะ
คืนถิ่นอะไรอย่างงี้เออ
คืนถิ่นคืนบ้าน
อันนี้คืนรัง เออนะ รังต่ออ๋อรังต่อชื่อบิ๊ก
รังรังต่อไงอ๋อ
อ๋อ
ต่อ
เออ
ก็คือ
รังต่อ
กลับคืนรังต่อ
ในนั้นก็จะมีเอ่อมี <laughs> นาตัวนางพญาตัวจ่าฝูงแล้วข้างในก็จะมีเอ่อลูกน้อง
ครับครับ เออ คืนกลับคืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะก็เมื่อวานคุณวิษณุเครืองามที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงนะครับรายละเอียดผลการสอบสวนของคณะกรรมการที่นายกตั้งมาตรวจสอบนะฮะ
ค่ะ
ก็ ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ผลการตรวจสอบเรื่องนี้ใจความสำคัญระบุว่ามีความขัดแย้งนะแล้วก็ไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงส่วนใหญ่เกี่ยวพันกับกรณีของสองบิ๊กตำรวจและตำรวจทุกระดับที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตอนนี้ผลการตรวจสอบคดีความต่างๆก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการดึงตัวบิ๊กต่อ ออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อรอให้มีการสอบสวนก็จะไม่เกิดประโยชน์อีกนะจึงเห็นควรให้มีคำสั่งย้ายกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตามเดิมนะครับก็กลับไปนั่งตำแหน่งผบตรฮะเพราะว่าเดี๋ยวบิ๊กต่อก็จะเกษียณอยู่แล้วเนี่ยอีกไม่กี่เดือนนะ
ค่ะ
สิ้นเดือนกันยายนเกษียณแล้วไงนะครับก็เหลือเวลาประมาณสามเดือนประมาณนี้
ค่ะ
อ่าก็กลับไปทำงานเป็นผบตรฮะนี่นะครับ ขณะเดียวกันก็เห็นว่ากระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมการกฤษฎีการ่วมกันตรวจสอบเพื่อกำหนดขอบเขตว่าอำนาจการทำคดีควรอยู่กับใครกันแน่ส่วนกรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นคณะกรรมการกฤษฎีกามีมติ สิบต่อศูนย์ เห็นว่ากรณีที่มีการออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน เป็นคำสั่งที่กระทบต่อสิทธิประโยชน์ที่ขัดต่อกฎหมายพรบตำรวจฉบับใหม่ เอ่อคืออาจารย์วิษณุบอกว่าเนี่ยการออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยมันทำแบบไม่ถูกขั้นตอนอ่ะ มันทำไม่ไม่ถูกตามขั้นตอนนะครับจึงให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องก่อนดำเนินการนำความกราบบังคมทูลเท่ากับว่าเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการรอพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บิ๊กต่อเนี่ยก็จะได้กลับมาทำงานเป็นผบตรส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยรอไปก่อนนะครับนี่นะครับ ขณะเดียวกันนักข่าวก็สอบถามนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมีโอกาสกลับไปเป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งผบตรหรือไม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนกันยายนเนี่ยก็ พอบิ๊กต่อเกษียณใช่ไหมเขาก็ต้องหาผบตรคนใหม่ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าเกิดกลับไปเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นแคนดิเดต คุณวิษณุก็บอกว่ามันก็มีโอกาสนะฮะเพราะในกฎหมายตำรวจเองนั้นก็ระบุชัดเจนว่าจะไม่เอาเหตุผลนี้มาเป็นเหตุในการสกัดกั้นการดำรงตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งของบุคคลแต่ก็ไม่มีกรอบเวลาในการตรวจสอบเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเนี่ยทางเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเขาก็ได้มีการเอาภาพบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มีการเอาภาพของบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากเว็บไซต์
ครับ
ที่เว็บไซต์เขาจะมีตำแหน่งนะฮะใครเป็นผบตรใครเป็นรองผบตรนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเอาภาพบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนักข่าวเข้าไปส่องนะ ปรากฏว่าภาพบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแต่ภาพนะ
ครับ ครับ
คนยังไม่กลับ
อ่า
คนเนี่ยรอไปก่อน
ก็อย่างดียังรูปเอามาก่อนเอาภาพไปก่อนอ่า
นะครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ค่ะ
วันนี้เรื่องของการสืบสวนก็ได้บอกว่าจบไปแล้ว
มีการเปรียบว่ากรณีที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันเด็กทะเลาะกันหรือตีกันเอง แต่ตอนนี้ก็ได้มีการห้ามปรามกันเรียบร้อยแล้วแต่กลับไปเด็กยังทะเลาะกันอยู่อีกเนี่ยเราจะทำยังไงคะท่าน
เราน่าจะมองบวกบ้างนะว่าถ้าเกิดกลับไปแล้วนะเขาน่าจะรักกันแล้วดีกันแล้วนะครับ
คือผมเชื่อ
นะครับ นายกก็ได้มีการเซ็นคำสั่งให้บิ๊กต่อเนี่ยกลับไปนั่งเก้าอี้ผบตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน คุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐบอกว่าสิ่งที่คุณวิษณุแถลงค่อนข้างจะน่าผิดหวังยังไม่ชัดเจนเพียงพอว่าความขัดแย้งคืออะไรแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะสาระสำคัญคือการทุจริตในเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่สุดของตำรวจสุดท้ายก็เป็นปัญหาที่ถูกซุกเอาไว้ใต้พรมขององค์กรตำรวจที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย
ก็ต้องยอมรับว่าการแถลงของท่านท่านอาจารย์วิษณุวันนี้ค่อนข้างค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับค่อนข้างน่าผิดหวังคือไม่คิดว่าท่าน ท่านมาแล้วเนี่ยนะครับ เป็นที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรี มีอำนาจพอๆกับท่านกับรองนายกเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับแต่นั่นแหละครับสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า มันกลายเป็นว่าความขัดแย้งหรือปัญหาที่มันถูกซุกเอาไว้ใต้พรมในองค์กรตำรวจเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้รับการคลี่คลายต้องไม่ลืมว่าองค์กรตำรวจนะครับอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาลักษณะแบบนี้ มันก็กระทบนะครับถึงสถานะของนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการจัดการกวาดล้างกับปัญหาที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในตล.
ส่วนอีกคนหนึ่งครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาเดินหน้าแฉบิ๊กต่ออย่างต่อเนื่องก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน บอกว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่มีผบตรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและตัวเองเคยได้รับการติดต่อจากนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ที่นับถือมาเสนอดิวลับให้ตัวเองเนี่ยหยุดการดำเนินคดีกับบิ๊กต่อเพื่อแลกกับการที่บิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาดำรงตำแหน่งเหมือนเดิม นอกจากนี้ทนายตั้มยังบอกว่าได้ข้อมูลมาจากได้ข้อมูลมานะครับบอกว่าเนี่ย เดือนหน้าเนี่ยนะบิ๊กต่อเนี่ยกำลังจะจะมีภารกิจใหญ่ในเดือนหน้านะครับคาดว่าเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจดังกล่าวแล้วก็จะลาออกและให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาดำรงตำแหน่งรองผบตร นะครับ ซึ่ง ทนายตั้มบอกว่าไอ้ดีลลับที่ว่าเนี่ยเขาปฏิเสธไปนะ
อืมอืม
เออ เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ตอนนี้ประเทศไทยของเรานะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จะมีผบตรซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน นะครับ กลับมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องการแจ้งความไปอะไรเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนนะครับ กล้าที่จะดำเนินการต่อไหม ก่อนหน้านี้นะครับ มันมีดีลหลายดีลมากนะครับ พยายามที่จะติดต่อมาทางผมนะครับ ก็คือติดต่อมาว่าเดี๋ยวทางบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยจะได้กลับทั้งคู่ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะได้รับการดูแลนะครับไอ้การดูแลทางเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะมีการให้เงินให้ทองนะครับ แต่ว่าผมก็บอกว่าเรื่องนี้ผมทำในฐานะทนายประชาชนนะครับ แล้วก็ผมมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กเพื่อที่ต้องการว่าเออให้บิ๊กต่อกลับมาแล้ว แล้วพี่โจ๊กจะหาทางกลับได้ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเราสนิทกันนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง ผมขอโทษประชาชนทุกคนด้วยที่ผมทำภารกิจนี้ให้ไม่สำเร็จนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องทำต่อไปนะครับ ในฐานะที่คนธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถทำได้เนี่ย หลังจากนี้
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้
อืม
ก็ก็คาดกันว่าเนี่ยเดี๋ยว ให้บิ๊กต่อเนี่ยกลับมาก่อนเพราะว่าบิ๊กต่อเนี่ยเหลืออายุราชการอีกแค่สามเดือน
ครับ
เพราะเดี๋ยวเกษียณสิ้นเดือนกันยาก็เดี๋ยวรอให้บิ๊กต่อเนี่ยเกษียณก่อนหรือก่อนบิ๊กต่อจะเกษียณเนี่ยนะฮะ ก็ให้บิ๊กโจ๊กกลับมาเพราะเดี๋ยวกลับมาตอนนี้เดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาอีก
อืม ครับ
เสือสองตัวมาอยู่ถ้ำเดียวกันไง
เหรอ จริงเหรอ
ค่ะ
ฮะ
จริงเหรอเป็นเสือเหรอหรือเป็นตำรวจ
อืม ไม่ใช่ผมเปรียบเปย
อ๋อเปรียบเปรยใช่ไหม
เปรียบเปยอ่า
คุณประจง ผมถามประโยคเดียว สองคนเนี่ยใครมี เอฟ ซี มากกว่ากัน
โอ้โห คือถ้าตามดูตามหน้าสื่อนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะชอบบิ๊กโจ๊ก
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าสื่อเข้าถึงง่ายแล้วก็
เออ
เอ่อ เวลามีเหมือนกับ ใครไปร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กเขาก็จะรับเรื่องร้องเรียนง่าย
อืม
แล้วเขาก็ไป จัดการนู่นจัดการนี่นะฮะ
ครับครับ
ได้ค่อนข้างไว
อืม
ในขณะที่บิ๊กต่อเนี่ยชาวบ้านอาจจะบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จัก
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านก็มาจากสายคอมมานโด
อืมอืม
สายนู่นน่ะสาย สายกองปราบสายสอบสวนกลาง แต่ท่านมามาขึ้นมาไวไง
เมื่อวานนี้ฟังหลังจากที่ท่านอาจารย์วิษณุแถลงเนี่ยนะฟังจากหน้าครับ
อืม ครับ ผมขอสรุปคำตอบพี่แป๊ะนิดนึง
ครับ
ถ้าเป็นบิ๊กโจ๊กเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนชาวบ้าน
ครับ
แต่บิ๊กต่อเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยในในตำรวจเนี่ยใน
อืม
ในตำรวจด้วยกันเองเนี่ย บิ๊กต่อจะเป็น เอฟ ซี ตำรวจมากกว่า
เยอะกว่าใช่ไหม
ตำรวจด้วยกันเองจะชอบมากกว่า
อ๋อ
เออ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยงงแล้วผมพูดอะไรไปเมื่อสักครู่ก็ต่อไม่ติดเลยเมื่อกี้
ครับ เอาพูดอะไรต่อเชิญ
เดี๋ยวก่อนนึกก่อน
ครับ
อ๋อ <laughs> คือเมื่อวานนี้หลังจากที่ฟังอาจารย์วิษณุได้แถลงเสร็จเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ฟังจากฟังจากหน้าเสือเนี่ยนะ คนนี่ตั้งคำถามเยอะเลย นะครับบอกว่ากรณีที่มีการยื่นให้สอบตำรวจใหญ่ทั้งสองนายเนี่ยประเด็นให้สอบว่าเนี่ยเข้าไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ แต่ละคนนี่จริงหรือไม่ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่เมื่อวานนี้คนก็อยากจะฟังว่าตกลงว่าอาจารย์วิษณุแถลงเนี่ยใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่
ครับ
ไม่มีเรื่องนี้เข้ามาเลย มีแต่บอกว่ามีความขัดแย้งกันทั้งสองคน
อ๋อ
เอออะไรประมาณนี้
เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นกรรมการสอบนี่ อาจารย์แค่มีหน้าที่มาแถลงเมื่อวาน
แถลงเฉยๆ
อาจารย์วิษณุอ่ะกรรมการสอบก็มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองใช่ไหม
เออก็ อ่า
มีคุณฉัตรชัยพรหมเลิศ
อ่าปลัดฉิงนะ
คุณฉัตรชัยนี่จริงๆเป็นประธานกรรมการสอบ
เป็นเป็นประธานอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยไง
ก็ก็น่าจะมานั่งแถลงนะ หมายถึงว่าเมื่อวานเนี่ยถ้านักข่าวถามอะไรก็จะได้ตอบเพราะอาจารย์วิษณุบอกว่าผมก็ไม่รู้รายละเอียดในกระบวนการสอบสักเท่าไหร่
อะไรเรื่องนี้
เออนะครับ
ครับ